เอาละครับก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็นั่นนะครับ Malcom นะครับผม วันนี้อยู่กับซีรีส์ Malcom the series นะครับอยู่กับ Football Today เช่นเคยนะครับ อยู่กับ Arsenal นะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนกัปตันทีมเป็นลากาเซสนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคนะครับก็ก่อนที่จะเข้าไปดูในแมตช์แรกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ sub ให้ถึง หนึ่งพัน sub นะท่านผู้ชม หนึ่งร้อย ล้าน sub ก็ดีนะครับ โอเคครับไปดูแมตช์แรกกันเลยครับ วันนี้เราจะเจอกับทางอะไรครับ เจอกับทางฝรั่งเศสนะครับโอเคครับที่บ้านอาร์เซนอลนะครับเอมิฮัตสเตเดียมนะครับพบกับฝรั่งเศสนะครับ โอเคครับผมเป็นลากาเซตเคลียร์ไปก่อนนะผมให้โทมัสปาเต้ครับผมไปที่บุกโยชาก้าครับ แล้วเนี่ยฮะแผนนี้จะเป็นแผนถนัดผมนะหมุนๆแล้วก็จ่ายออกข้างนะครับ แต่ว่าปาเต้ไม่ไหวครับกริสมันนะผมที่กริสมันอีกทีเบนเซม่ากองเต้ลูกนี้ถ้าเปิดข้ามมันจะผ่านนะครับ แต่เขาไม่เปิดข้ามนะครับกองเต้ไม่เปิด ที่โทมัสปาเต้ครับท่านผู้ชมครับ ไปที่บูกาโยชาก้าครับท่านผู้ชมอ่าเดี๋ยวผมจำไม่ได้แล้วนะว่าเรายิงไปแล้วกี่ประตูนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะสรุปให้แล้วกันนะครับ ตั้งแต่ อี พี แรกผมจะสรุปท้ายคลิปทุกคลิปแล้วกันนะครับ ว่าเรายิงไปแล้วกี่ประตูอ่าแล้วสมิธโลไปเสียบหรือเปล่า น่าจะไปเสียบนะครับ เมื่อตะกี้เป็นทางฝรั่งเศสนะครับที่ได้ฟรีคิกในจังหวะนี้ผมเป็นสมิธโลไปเสียบคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับโอเคครับผมฝรั่งเศสจะเปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษครับ เปิดเข้ามาเป็นกริสมันได้บอลเบนเซม่าได้บอลฮะแล้วเกือบเข้าครับนิดเดียว เดี๋ยวเป็นเตะจากประตูของบาเลโน่ครับ เปิดขึ้นมาครับผมที่ลากาเซตไม่ได้ครับผมไปที่คิมเบมเป้ครับ ไปที่ปาบัวนะครับ ป็อกบาครับ กองเต้ครับกริสมันเบเอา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 จ่ายอะไรอ่ะอ๋อยังได้ฮะ ที่อาเต้เขาแย่งกริสมันอยู่ครับผมมาที่ปอป็อกบา ที่เอ็นโกโลกองเต้ครับ อ่าแล้วอ่าอย่างนี้เราดักได้ดิ สบาย โอ้ไม่สบายครับ เขายังได้บุกต่อครับผมเคลียร์ไม่ขาดสักทีนะสำหรับอาร์เซนอลเลโน่ผมจ่ายไปที่อ่าเป็นไวท์โอเคแล้วท่านผู้ชมนะ ก็ผมคิดว่าถ้าผมลงคลิปนี้แล้วอ่าคลิปรีวิวก่อนเกมของอาร์เซนอลกับเชลซีก็น่าจะลงไปแล้วนะครับ ก็ไปติดตามด้วยนะครับ ก็ดูบอลกันได้นะครับ แล้วก็เรายังมีอีกอ่ามีซีรีส์ซีรีส์หนึ่งที่กำลังทำอยู่นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะได้ลงวันไหนนะครับ แล้วก็มีเทนนิสนะครับ สัปดาห์ที่แล้วจะเป็นเทนนิส ส่วนสัปดาห์วันจันทร์เนี่ยนะครับ จะเป็นบาสเกตบอลนะครับ โอเค ดูบอลเราต่อดีกว่าครับ ก็ตาม Malcom ด้วยนะครับ ติดตามด้วยนะครับ อย่าไปติดตามซีรีส์อื่นนะครับ ไปติดตามซีรีส์อื่นด้วย แต่ว่าต้องติดตามซีรีส์เราด้วยนะ ไปที่ Malcom ยิงเข้ามาลูกนี้ เออ ไม่เข้าอีกแล้ว มันจะฝืดอะไรขนาดนี้ได้เหรอ ตั้งแต่ อี พี ที่แล้วแล้ว <laughs> ตั้งแต่ อี พี ที่โอบาเก่งอะนะ เราเริ่มยิงน้อยฮะ ฮะ โอเคครับ เป็นทางฝรั่งเศสได้บอลเข้า ฝรั่งเศสได้บอลเหมือนเดิม แล้วก็เทียนี่ดักได้ครับ เทียนี่ เทียนี่ล็อกเข้ามาจ่ายไปที่ลากาเซตมาที่บูกาโยชากาซัต เฮ้ยแกเก่งไปจริงๆอ่ะท่านผู้ชม ลูกนี้ลอริสเก่งไปจริงๆอ่ะ แมตช์เนี้ยท่านผู้ชมอย่างเก่งเลยอ่ะ โอ้โห อ้าว ผมเปิดพลาดนะ ขออภัยด้วยนะลูกนี้ โอ้โห มัน มันมือมันปัดไปโดนอ่ะนะครับ มันก็เลย โอ้โห เตะสกไกเชียวแรงด้วย <laughs> สุดยอดฮะ Malcom เรา Malcom นี่ถือว่าเด่นเรื่อง speed นะท่านผู้ชม ใครอยากเอาไปลองใช้ลองเล่นดูก็ตามสบายนะ คือซีรีส์ห้าสิบประตูแบบเนี้ย พอ อ่า Malcom ครบอะ เดี๋ยวผมจะดูว่าอยาก จะลองดูว่าเราจะทำเป็นซีซั่นสองหรือเปล่า อาจจะทำแบบเล่นแบบชิลๆ ไม่ต้องยิงประตูเยอะแล้ว เล่นแบบชิลๆไปเรื่อยๆ หรือเราจะไปทำคนอื่น อันเนี้ยเดี๋ยวรอดูนะครับ แต่ผมว่าอาจจะไปทำคนอื่นนะ เพราะว่ามีนักเตะอีกหลายคนเลยที่ผมอยาก อยากจะเล่นนะครับ อยากจะเล่นเป็นซีรีส์ เล่นเป็นซีรีส์มันจะสนุกกว่านะท่านผู้ชมผมว่า นี่คริสเตียนาผมตอนนี้ก็ได้ลงเยอะมากครับผมคริสเตียนาหลังจากที่ซิมอนเคลียร์เจ็บ เบนไว้ครับ จ่ายไปที่บูกาโยชาก้าวันนี้เหมือนเคลียร์จะได้ลงด้วยนะครับ ใช่ครับซิมอนเคลียร์ได้ลง โอเคครับจบครึ่งแรกผมศูนย์ประตูต่อศูนย์อย่างนี้อาร์เตต้าต้อง ต้องพูดคุยหน่อยครับผมเดี๋ยวจะโดนไล่ออก โอเคครับไปดูที่ครึ่งหลังกันเลยครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าผมจะเปลี่ยนใครลงมาบ้างนะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับในครึ่งแรกครับสี่สิบห้านาทีหลังเริ่มขึ้นแล้วครับผมเปลี่ยนโอเดการ์ดลงมาแทนบูกาโยชาก้านะครับไปเล่นทางบูกาโยชาก้าเลยนะครับแล้วก็ลากาเซตนะครับออกไปแล้วก็ส่งนิโคลาเปเป้ลงมาผมก็ Malcom เล่นหน้าเป้าเหมือนเดิมครับ นี่ครับนิโคลาเปเป้ โอ้โหฮะ อ่าเคลียร์สวยฮะลูกนี้ซิมอนเคลียร์สุดยอด ที่สมิธโร นิโคลาเปเป้ อือหือ เหลี่ยมไม่ได้เปรียบครับลูกนี้เหลี่ยมไม่ได้เปรียบ เป็นยอริสเปิดขึ้นไปครับผม ซิมอนเคลียร์ดักได้ไหมเอ่ยได้ด้วยครับ ซิมอนเคลียร์ได้บอลนะผมมาที่นิโคลาเปเป้ครับนิโคลาเปเป้หมุนให้ Malcom หมุนลูกนี้แล้วจ่าย โอ้โหครับผม สุดยอดนะผม Malcom เป็น assist นะครับ แต่ว่าผมขอไม่ไม่สรุปให้แล้วกันนะครับสำหรับ assist แล้วก็ตามที่บอกไปนะสำหรับ assist ผมจะขอไม่ไม่ไม่รวมท้ายคลิปให้แล้วกันนะครับ เพราะว่า ผมไม่แน่ใจว่าตั้งแต่แรกมันมีอะไรบ้าง เพราะว่าผมไม่ได้นับอยู่แล้วไง ดูครับการพลิกของ Malcom นี่คือหลุดนะผม ที่จริงเราจะเลี้ยงไปเองก็ได้นะ แต่ว่าผมไม่อยากเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่เข้าเอานะ ก็โอเดกาดถือว่ายิงไม่ต้องจับมาดูฮะ โอเดกาดนี่คือแบบยิงแบบไม่ต้องจับอะครับท่านผู้ชมดู รถซัดเข้าไปแบบเปี้ยง โอ้โห สามเหลี่ยมบนนะยอริสหมดปัญญาครับ โอ้โห สุดยอดนะผมสำหรับมาคูสโอเดกาดอาร์เซนอลซื้อมาแล้วนะครับ ผมก็เลยใช้ลงบ้างนะครับ เพราะอาร์เซนอลซื้อมาแล้วเนาะ ก็เป็นนักเตะอาร์เซนอลแล้วนะครับ ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านปอนด์นะครับ โอเค เทนี่ดักได้อีกครับ เทนี่จ่ายไปที่นิโคลาเปเป้มาที่ Malcom ต้องได้ไหมเอ่ย โอ้โห โอ้ยโอ้ย โอ้ไม่ได้แล้วจะจะจะคืนเหรอ อ้าวคืนเฉยฮะ คือ ไม่ล้ำหน้าก็ไม่เข้าครับลูกนี้ ไม่ล้ำหน้าก็ไม่เข้าครับท่านผู้ชมครับลูกนี้ สุดยอดจริงๆครับ ไม่ล้ำหน้าก็ไม่เข้า โอเคนะครับ ต่อครับผมนาทีที่หกสิบสองครับ ยอริสจ่ายเปิดไปครับผม นิโคลาเปเป้ได้บอลอีกแล้ว เปเป้มาที่สมิธโรโอไม่ได้ ที่จริงผมจะจ่ายให้ Malcom นะท่านผู้ชม แต่ว่ามันมันมันไปติดที่สมิธโรนะครับ มันก็จะไปติดที่สมิธโรมันก็เออนั่นแหละ ไม่ได้บอลนะครับ ที่ Malcom จ่ายมาโอเดกาดโอเดโอจ่าย ไม่มีมุมวิ่งเลยเว้ยให้ลูกเรา น่ากลัวฮะ โอเคผมมาที่เอ็นโกโลกองเต้ครับผมมาที่เดบิว ที่เอ็มเปเป้ฮะเอ็มเปเป้ ทำอะไรวะอ่ามาแล้วฮะได้โอ้ยโอ้โดนตา โอ้ยจับฟาวเฉยเลยครับผู้ตัดสิน เฮ้ยครับผมเป็นเออเอ็มเปเป้เรียกฟาวได้อีกแล้วใช่ไหมต้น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 แมตช์เราก็ โดนเหมือนกันนะโดนเอ็มเป้เรียกฟาวนะครับเฮ้ยผมเป็น ทางฝรั่งเศสเปิดเข้ามาตำแหน่งเหมือนหรือจะเหมือนเดิมเลยครับว่าแต่ว่าเปิดมาไม่ค่อยจะดีครับผมมาที่ซิมงเคลียร์ครับที่นิโคลาเปเป้ จ่ายไปที่ Malcom Malcom ยังไงอ้าวโอ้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  ไม่ได้ครับผม Malcom เราน่าเสียดายคริสติน่าครับจ่ายไป Malcom มาโอ้ยไม่ทัน อ่ะแต่เอาโอ้โอเดกาดจ่ายลูกนี้จบฮะจบชีวิตเลยครับลูกนี้ โอ้โหไม่ต้องลุ้นเลยครับเมื่อกี้โอเดกาดจ่าย โอเคครับผม อ่าอ่าอ่าจะโดนจับฟาวอีกแล้วฮะเรา โอเคฮะมาที่เบงเซม่า โหเคลียร์ไปเลยครับผมเรา มาที่บล็อกบาร์ครับพอบล็อกบาร์มาที่เบนเซม่า เรโน่รับได้ครับเรโน่จ่ายไปทาง เอมิลสมิธโร ไปที่นิโคลัสเปเป้ครับ มาที่ Malcom โอ้โหทำไมไม่จ่ายฝั่งนู้นนะมันว่าง โอเดกาดหลบได้จ่ายไปที่นิโคล่าเปเป้มาคืนมา Malcom ลูกนี้ อ้าวโอกาสสุดท้ายของแมตช์นะท่านผู้ชมครับ Malcom ยิงไม่ได้ในแมตช์นี้น่าเสียใจจริงๆโอเคครับนาทีที่แปดสิบแปดเขาเปลี่ยนออกนะครับส่งซิโซโก้ลงมาแทน นะครับ โอเคครับผมมาที่รูบิลเอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้มาที่คริสติน่าเลี่ยงได้ครับคริสติน่าไปครับสมิธโรเป็นการบุกลูกสุดท้ายของเราแล้วครับไม่ทันครับมาจ่ายไปที่ฮูโก้ยอริสแล้วฮูโก้ยอริสก็เปิดบอลออกมาแหละครับจบเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหมดจบสำหรับแมตช์แรกของเราแล้วครับ เราชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมอาร์เซนอลสามารถเอาชนะได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ฮะแมตช์ที่สองต่อเลยแล้วกันแมตช์ที่สองกันเลยครับท่านผู้ชมครับผม
มาที่
แมตช์ที่สองไปครับเราจะเจอกับทางทีมชาติ อะไรครับ ไปครับเจอกับทางทีมชาติ ทีมชาติอะไรครับ <laughs> ไม่มาสักทีฮะ รอไปก่อนแล้วกันนะครับ ทีมชาติอียิปต์ครับผมมาแล้วครับ โอเคครับไปแข่งกันเลยครับ ลากาเซตฮะเกีย ที่สนามเอมิเรตสเตเดียมเหมือนเดิมนะครับสนามเดิมเลยนะครับ มาที่ลากาเซตแล้วครับลากาเซตมาที่ Malcom โอ้โห สองนาทีฮะเข้าไปแล้ว โอ้ง่ายๆสบายๆฮะ Malcom เรา ใส่เบอร์สิบสองนะครับก็ตั้งแต่ย้ายเข้ามาอาร์เซนอลเลยนะครับก็ได้เบอร์สิบสองไปนะครับวิลเลียนก็ไม่แน่ใจว่าได้เบอร์อะไรไปนะครับ โอเคฮะสุดยอด Malcom นะผมประตูมาเร็วเชียวฮะแมตช์นี้จะได้อีกสักประตูหรือเปล่าเหลืออีกกี่ประตูดีครับผมใน อี พี นี้ฮะ แมตช์แรกเราไม่ได้ยิงไปเลยครับดังนั้น อี พี นี้เราจะได้ไปแค่หนึ่งประตูเหรอหรือว่าจะกี่ประตูครับ บุกิโชชาก้าครับ ชาก้าไปที่ลากาเซโอ้ไม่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  ครับลากาเซตนะท่านผู้ชมโอ้ยโอ้ยโอ้ยไปไหนนะอ๋อไปนู่นฮะโมฮัมเหม็ดอะไรเนี่ย ฮาเมดฮะ โยนขึ้นมา เคลียร์ดักได้ฮะ แต่ว่าบอลไปอยู่ที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับ ที่ฮาเมดครับฮาเมดโยนขึ้นมาอีกแล้วฮะ ก็ยังดักได้เหมือนเดิมครับเคลียร์เรา ที่บุกิโยชาก้าครับมาที่ลากาเซก ลากาเซกจ่ายมาที่ Malcom โอ้โอ้โอ้ได้ได้ได้ยิง สิบสี่ นาที สอง ประตูต่อศูนย์นะ แล้วลูกนี้เกมจะให้เป็นของ Malcom โอเกมให้เป็นประตูของโอนโกของผู้รักษาประตูนะครับ โอ้โห น่าเสียดายฮะ อุตส่าห์จะได้สองนะครับ ดังนั้นเราก็จะไม่นับไปด้วยนะครับ เราจะนับตามเกมนะครับ โอ้ ดราม่าครับอย่างนี้ ดูครับ ยิงเข้าไปปั๊บแล้วติดหลังผู้รักษาประตูเข้าครับผม ดราม่าเลยครับผมในแมตช์นี้ ดูสิครับ สิบสี่ นาที สอง ลูกว่าแมตช์นี้เราจะจบที่กี่ประตูครับ อ่า ผมไม่ได้บอกนะครับว่าผมจะเล่น อ่า ซูเปอร์สตาร์ในทุกๆแมตช์นะครับผม ผมจะต่อ อี พี ผมเล่นสองแมตช์ใช่ไหมครับ แมตช์หนึ่งก็จะเป็น อุ้ย เกือบเข้าครับ แมตช์หนึ่งก็จะเป็นซูเปอร์สตาร์ อีกแมตช์หนึ่งก็จะเป็นรองซูเปอร์สตาร์นะครับ อ่า น่าจะเป็นสี่หรือไม่ก็ห้าดาวนะครับ อัน อัน อันที่สอง อันที่มันมีดาวลดหนึ่งอันนะเออ ผมจะเล่นดาวเต็มหนึ่งแล้วก็ดาว ดาวลบไปหนึ่งอ่ะ เออ หนึ่งนะครับ ก็คือเล่นสองแมตช์นะครับ ก็เป็นบอทซูเปอร์สตาร์กับบอทห้าดาวมั้งนะครับ บอทหกดาวกับบอทห้าดาวนะครับ น่าจะ น่าจะดาวอย่างนั้นมั้ง หรือว่ามีแค่ห้าดาว ถ้ามีแค่ห้าดาวก็ห้าดาวกับสี่ดาวนะครับ ผมไม่แน่ใจ โอเคผมเป็นทาง อียิปต์ได้บุกบ้างครับ บุกเข้ามาแล้วครับ อียิปต์ แล้ว อ่า เทียนี่สวยครับ ยังดักได้ปะ โอ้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  ระวัง ระวัง ที่โมเมดซาร่า อ่า ปาเต้ได้บอลซะแล้วฮะ ปาเต้เรา มาที่ลากาเซต ลากาเซต ลูกนี้เอาไงครับ โอ้ อืม โดนแย่งเฉยเลยครับ เสียดายอ่ะ อัลลาฮะ อัลลา ใช่ไหม อ่านว่าอัลลาหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ เป็นไว้ครับ ที่ฮิกโตเบรียน ฮิกเตอร์เบยรินครับ หายมา ไปที่บุกิโยชาเอ่อ โอเคครับ มาครับผม มาที่ อ่า เทนี่ครับผม โทมัสปาเต เอิ่ม อ่า ฮาเมดครับ ฮาเมด โอ้ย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  โอ้ใครฟาวอ่ะ อ๋อ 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 เราฟาวแต่ว่า อ้าว โดนจับฟาวแล้วครับ แล้วก็ฟรีคิกจุดน่ากลัวด้วยครับผมจุดนี้ เหมือนจะเป็นซีมงเคลียร์หรือเปล่า น่าจะซีมงเคลียร์นะครับคนนี้ ผมไม่แน่ใจนะ โอเคครับ เนี่ยฮะ ไปทำฟาวตรงนี้ครับ โอ้ ขออภัยด้วยนะครับ มีอันนั้นขึ้นมา มันแจ้งเตือนมานะครับ โอเค เป็นฟรีคิกของโมเมดซาร่าครับ จะยิงไหมฮะ โอ้ยิงติด เอาลูก อุ้ย อุ้ย ซ้ำอีกทีน่ากลัวนะฮะ ถ้าไม่ปัดนี่เข้านะฮะลูกนี้ มีเข้าเหมือนกันนะ มาที่บุกิโยชาก้าครับ บุกิโยชาก้าจ่ายมาที่โทมัสปาเต้ ปาเต้จ่ายมาแล้วก็เสร็จแต่ก็ไม่ได้ครับผม ติดเหมือนเดิมฮะ มีที่อาลาครับ จ่ายไปฮะ ฮาเมดครับ มาที่โมซาร่าครับ ซาร่าจ่ายมา โอ้โอ อ๋อจบครึ่งแรกพอดีเลยครับ สองประตูต่อศูนย์ในครึ่งแรกสำหรับอาร์เซนอลนะครับ การครองบอลก็อุ้ยการครองบอลอียิปต์เยอะกว่านะครับถือว่าการครองบอลเรา เราไม่ได้เหนือเลยนะครับการครองบอลอียิปต์เหนือด้วยซ้ำล่ะครับ โอเคครับมาดูในครึ่งหลังกันบ้างครับ เราเปลี่ยนอานิโคลาเปเป้ลงมาแทนลากาเซตนะครับแล้วก็ดัน Malcom เล่นหน้าเป้าเหมือนเดิมครับ สูตรเดิมครับเรา เพื่อเพิ่มการยิงของ Malcom นะครับ เพื่อเพิ่มการยิงของ Malcom ผมก็เลยจำเป็นนะครับที่จะต้องให้หน้าเป้าขออภัยอีกแล้วอะ <laughs> ที่ Malcom ครับ จ่ายไปบุกโยชาก้าคืนไป Malcom Malcom จ่ายให้นิโคลาเปเป้ลูกนี้ยิง ไม่เข้าได้ไงวะหรือว่ามันติด เออมีไฮไลท์ให้ดูไหมเอ่ย ยิงไปโอ้ยออกเองฮะเล็งสามเหลี่ยมเลยลูกนี้น่าเสียดายครับน่าเสียดายถ้าเข้านี่จะสวยมากๆครับท่านผู้ชมครับ อ่านาทีที่ห้าสิบสองแล้วครับตอนนี้เป็นประตูอียิปต์เปิดขึ้นมาครับ เดี๋ยวมาที่ทางเอ่อ อียิปต์บุกขึ้นมาบ้างครับ โอ้โอ้โอ้ระวังระวัง โอ้เตือนอีกแล้วท่านผู้ชมมันเตือนเยอะท่านผู้ชมแมตช์นี้ผมต้องขออภัยจริงๆนะ อี พี นี้ต้องขออภัยจริงๆนะท่านผู้ชมมันมีเตือนมาเยอะไปหน่อยผมต้องขออภัยมากครับ ที่เบนไวท์ บาเลโน <laughs> กับบาเลโนเปิดขึ้นมาที่ Malcom ครับ Malcom มงได้ด้วยครับอ้าวแต่ว่าหม่งไม่ตรงฮะ <laughs> ที่ทาง อียิปต์อ้าวแต่ติดคริสติน่าครับคริสติน่ามาที่นิโคลาเปเป้ speed หนีหนีเอาหนีได้เฉยฮะเอารถจ่ายมาทำไมอ่ะ โอ้โหถ้าไม่จ่ายมีสิทธิ์เข้าเนี่ยแต่ว่า Malcom ครับผมจำเป็นต้องยิงก็เลย นิโคลาเปเป้ก็เลยจ่ายมาให้แหละครับ ในลูกนี้ น่าเสียดายครับถ้าไปเองน่าจะเข้าเนาะ โอเคครับผมเป็นอียิปต์ได้บอลครับ น่าเสียดายมากๆลูกเมื่อกี้นี้นะครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรผ่านมาแล้วครับเป็นเกม อ่ามาที่เบนไวท์ เบนไวท์ เบนไวท์จ่ายไปที่เคลียร์นะครับซิมงเคลียร์ที่เอมิลสมิธโล โอ้ไม่ตรงให้เอมิลสมิธโล แล้วก็มาที่วาดา จ่ายไปที่เอลดินี่ มาที่อ่าได้ครับผมซิมงเคลียร์มาที่คริสเตียนาครับผมจ่ายไปอ่าติดอีกฮะ ติดวาน่าครับ วาน่าเลี้ยงขึ้นมาลูกนี้จ่ายไปครับ ที่ฮาแซน แต่ติดบาเลโนฮะฮาแซนยิงลูกนี้ไม่ได้ครับ บาเลโนเปิดขึ้นไปเหมือนเช่นเคยครับมงมาที่โทมัสปาเต้ปาเต้โอจ่ายไม่ตรงปาเต้ปาเต้ปาเต้ ไม่ตรงครับโทมัสปาเต้ ที่สมิธโร สมิธโรอ้าย และที่ เอ็นดีนี่ ไม่ใช่เอ็นดีนี่ดิผมอ่านชื่อผิดโทษทีท่านผู้ชม เอลเอลมันชื่ออะไรนะเออผมจำไม่ได้ละ <laughs> เมื่อกี้ยังพูดอยู่เลย โอเคไม่เป็นไรฮะนิโคล่าเปเป้ครับผม จ่ายไปที่ Malcom มาที่สมิธโร ที่นิโคล่าเปเป้ เจนี่ครับ นิโคล่าเปเป้โอ้มาที่สมิธโรจ่ายลูกนี้ โอ้เกือบครับท่านผู้ชมโอเคครับผม ก็อ่าเป็นอะไรฮะ เอิมสมิธโรโดนทำฟาวหรือเปล่าอ่าโดนทำฟาวสมิธโร ใช่ไหมครับอ่าใช่ครับสมิธโรโดนทำฟาวครับ โอเคครับเป็นทางอาร์เซนอลนะครับที่ได้ฟรีคิกในลูกนี้ครับผมเป็น Malcom ได้ ได้ยิงอีกแล้วฮะ อู้ลูกนี้มีลุ้นนะครับ โอ้โหถ้าไม่ปัดนี่ มีลุ้นเหมือนกันนะครับมีลุ้นว่าจะชนคานหรือจะเข้านะครับถ้าไม่ปัดแต่ปัดนะครับดูสิครับนิดเดียวครับท่านผู้ชมนิดเดียวครับเกือบได้นะครับลูกฟรีคิกของ Malcom เรา พัฒนาต่อไปครับเรา Malcom เปิดเข้าไปครับ เมื่อกี้มันติดบั๊กนะท่านผู้ชม อ่าแล้วอ่าสามประตูต่อศูนย์นะผมจะ นิโคล่าเปเป้ครับท่านผู้ชม นาทีที่แปดสิบเก้านิโคล่าเปเป้ยิงเข้าไปฮะ Malcom เหมือนจะเป็นแอสซิสต์ที่สองนะครับใน อี พี นี้เนาะ ใช่ครับเป็นแอสซิสต์ที่สองใน อี พี นี้ครับผมใน อี พี ที่เขาอ่าลูกที่เขายิงเข้าตัวตัวเองนับเป็นแอสซิสต์เราไหมอ่ะ <laughs> ไม่น่าใช่นะ โอเคครับผมนำสามประตูต่อศูนย์แล้วครับอียิปต์ต้องเร่งครับแต่ว่าไม่น่าทันแล้วครับผม อีกสามนาทีเท่านั้นครับ เป็น ปาเต้ได้บอลครับปาเต้ปาเต้ จ่ายไปนิโคล่าเปเป้ มาที่อ่านิโคล่าเปเป้จะได้เหรออุ้ย เอ้ยเกือบจะได้นะท่านผู้ชมรูปนี้ โอเคครับแล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดจบเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนำสามประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็ชนะไปสามประตูต่อศูนย์ครับอาร์เซนอลชนะไปสามประตูต่อศูนย์ครับการครองบอลก็น้อยกว่าเช่นเคยครับนี่ครับผมสัมภาษณ์ Malcom นะครับหลังจากยิงได้ หนึ่งประตูในแมตช์
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ